หมู่หนึ่ง H ไฮโดรเจน Li ลิเธียม Na โซเดียม K โพแทสเซียม Rb รูบิเดียม Cs ซีเซียม Fr แฟรนเซียม หมู่สอง Be แบริลเลียม Mg แมกนีเซียม Ca แคลเซียม Sr สตรอนเซียม Ba แบเรียม Ra เรเดียม หมู่สาม B โบรอน Al อลูมิเนียม Ga แกลเลียม In อินเดียม Tl แทลเลียม หมู่สี่ C คาร์บอน Si ซิลิคอน Ge เจอร์เมเนียม Sn ทินดีบุก Pb เลดตะกั่ว หมู่ห้า N ไนโตรเจน P ฟอสฟอรัส As สารหนู Sb พลวง Bi บิสมัท O ออกซิเจน S ซัลเฟอร์ Se ซีลีเนียม Te เทลลูเรียม Po พอโลเนียม หมู่เจ็ด F ฟลูออรีน Cl คลอรีน Br โบรมีน I ไอโอดีน At แอสทาทีน หมู่แปด He ฮีเลียม Ne นีออน Ar อาร์กอน Kr คริปทอน Xe ซี นอน Rn เรดอน ธาตุทรานซิชัน Sc สแคนเดียม Ti ไทเทเนียม V วาเนเดียม Cr โครเมียม Mn แมงกานีส Fe เหล็ก Co โคบอล In นิกเกิล Cu คอปเปอร์ Zn ซิงค์
ไฮลิโซโปรูซีแฟน เบแมกแคลสตรอนแบเร โบอะลูเกลอินเทล คาซิเจอร์ ดีตะกั่ว ฟลูคลอร์บูไอเอ็ดฮีนีอาคลิปซีเล สแคนไทวาโพแมงเหล็ก โคนิกคอปซิงค์